เปิดคำอวยพรวันเกิดพ่อสงกรานต์ถึงน้องปีใหม่อ่านเล้วอบอุ่นหัวใจที่สุด เป็นโมเมนต์สุดอบอุ่นของน้องปีใหม่ กับพ่อสงกรานต์ที่ทำแฟนคลับชื่นชมในความน่ารักเพราะเมื่อวันที่ 1 มกราคมที่ผ่านมาพ่อสงกรานต์ได้โพสต์ภาพคู่กับน้องปีใหม่หอมก้มผ่านเมส อวยพรวันเกิดลูกสาวกลางอินสตาแกรมระบุข้อความว่าสุขสันต์วันปีใหม่ครับขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขตั้งใจในสิ่งใดๆขอให้สมหวังในสิ่งนั้น และที่สำคัญสุขสันต์วันเกิดครับคุณลูกสาวสุดที่รักเป็นเด็กที่น่ารักกับปู่ย่าตายายเสมอไปนะครับ หลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปต่างมีแฟนคลับมากมายเข้ามาคอมเมนต์อาทิแฝดป่าป๊า สุขสันต์วันเกิดนะคะคุณ PHNY and SBD ถ้าน้องปีใหม่คนสวยขอให้น้องปีใหม่เติบโตบนโลกใบนี้อย่างสวยงามนะคะคนสวย HNY สำเนาถูกต้องป่าป๊ามาเมามาด้วยไหมคะน้องปี Happy New Year and Happy Birthday ค่ะน้องปีใหม่ ขอให้เป็นที่รักตลอดไปของทุกคนนะคะทีมงาน SBB Daily ขอให้น้องปีใหม่มีความสุขมากๆนะคะ